สวัสดีครับ สวัสดีชาวไก่แจ้ครับผม เจอกับผมทอมแทมครับวันนี้ จากคลิปที่แล้วนะครับ มีข้อความแล้วก็มีเพื่อนๆถามกันมาเยอะว่า ตอนนี้ยังมีไก่แบ่งอยู่ไหม <laughs> ถ่ายคลิปให้ดูหน่อยนะครับ ต้องบอกแต่ข้อเท็จจริงว่าโอเค เอาตัวที่แบ่งเลยแล้วกันนะครับ ใครดูคลิปผมอันนี้นะครับ ทางช่อง YouTube ของเรานะครับ ติดตามทางไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นนะครับ 099 259 4592 099 259 4592 ที่โทรมาคุยกันนะครับนำเสนอเลยครับกับคลิปนี้ว่ามีน้องไก่ชุดไหนแบ่งได้นะครับ โอเค โมเมนต์แรกคือขาวหางดำขาวหางดำคือให้ตัวสวยเลยครับ คือตัวผู้ตัวนี้นะครับ กับตัวเมียตัวนี้สวยทั้งคู่ขาสั้น ฟอร์มดีหน้าหล่อนะครับ ฟอร์มเทพเห็นไหมครับ ลักษณะดีมากๆเลยนะครับ คู่นี้แบ่งได้เลยครับ กับไก่แจ้ขาวหางดำเพศผู้เพศเมียนะครับ เป็นไก่ใหญ่ชุดต่อมานะครับ เป็นสีโกโก้กะ โกโก้กะเป็นสีหายากมากแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับเห็นไหมผู้หนึ่งเมียสองนะครับ สวยมาก ฟอร์มเล็กและสีดี ฟอร์มดี ตัวมีหางยาวชูชันมากเลยนะครับ ดูลักษณะดีๆนะครับ สวยมากนะครับ กลมป้อมมากนะครับ สีออกโกโก้หวานๆนะครับ ไม่เข้มสีอ่อนๆนะครับ ลักษณะดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวผู้คึกคืนนิดนึงนี่นะครับ ฟอร์มเล็กกระจิตริดนะครับถ้ากำปั้นเองนะฮะตัวเนี้ยผู้หนึ่งเมียสองดีครับ ตัวเมียกำลังไข่อยู่นะครับ ลองเพื่อนๆเอาลองไปเลี้ยงดูนะครับ ถ้าใครชอบสีนี้ โอเค ต่อมาเป็น สีมงคล อันเนี้ย เป็นตุ๊กตาครับ ไม่ชอบเดินครับ ตัวผู้ก็นิ่งๆอย่างนี้นะครับ แต่สีดีนะตำหนิที่หงอนนิดนึงนะครับ ตัวเมียสวยมากเดินดุกดิกดุกดิกน่ารักนะครับ ตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งชุดนี้เป็นสีทองนะครับ ทองหางดำตัวเมียสีดีมากนะครับ ดูลักษณะของการไล่สีคือไล่เข้มอ่อนสลับกันบ้านผมเอิญว่าสีงังสีไข่นะครับ มันสีดีนะครับ ไก่คู่นี้ชุดนี้ครับ ลักษณะดีมากนะครับ เดินดูนะสวยนะ ตัวผู้หน้าหล่อนะครับ แต่ว่าเสียตรงหงอนนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราใช้ทำเป็นพ่อพันธุ์เย็นอ่อนไม่ค่อยชอบเดินเท่าไหร่ หางดำดีอยู่ครับ ลักษณะดี ตัวผู้ตัวนี้ผสมเป็นนะครับ สีมันดีดูไล่เส้นขนนะครับ ดูไล่สีดี ไม่ติดหมกไม่ติดสร้อย เห็นไหมครับ ไม่ติดสีดำเลยนะครับ ปีกไม่แลบขาวโอเคใช้ได้นะครับ สีทองต้องประมาณนี้ <coughs> เอาใจคนชอบแฟนซีนิดนึงนะครับแฟนซีชุดนี้เป็นการผสมหลาย ๆ สีเข้าด้วยกันนะครับ ผมเรียกว่าแฟนซีอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าสวยนะครับ เพื่อนๆสนใจก็สอบถามได้นะครับ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่าเก็บอีกคู่หนึ่งนะครับ ถามมาได้นะถ้าชอบแฟนซีโทนนี้นะครับ แฟนซีอีกคู่หนึ่งก็คือค่อนข้างที่จะ older นิดนึงก็คือมันจะแก่หน่อยนึงนะครับ เอาไปฟังเสียงขันและก็เลี้ยงเพลิดเพลินสวยงาม เป็นแฟนซีสามสีนะครับ ตัวเมียตัวนี้เคยประกวดมาแล้วนะครับ ตัวผู้ก็เคยประกวดมาแล้ว แต่ว่าเริ่มแก่แล้วนะครับ อันนี้เลี้ยงปล่อยสวนเลี้ยงสวยงามได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็สวยนะ เลี้ยงไปฟังเสียงนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้กับน้องไก่สวยๆ มีแฟนซีสองคู่ มีสีทองนะครับ มีสีโกโก้กะ โกโก้กะ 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 แล้วก็เป็นสีขาวหางดำ คู่นี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ชื่นชอบไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นครับ จะทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ กับน้องไก่เรื่อยๆ เข้ามาคุยกันเข้ามาทักทายกันได้นะครับ สนใจน้องไก่มาคุยกันนะครับ ไม่ต้องหมายถึงว่ายังไง มาคุยกันก็ได้ครับ ไม่จัดน้องไก่ไปก็ไม่ว่ากันนะครับ มาคุยกันมาทักทายมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ว่าเพื่อนๆเลี้ยงสีไหนอะไรอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ หรือว่าสอบถามข้อมูลให้อาหารอะไรยังไงนะครับ เก็บไข่แบบไหนนะครับ เลี้ยงดูแบบไหนกกไฟเท่าไหร่อะไรยังไงมาคุยกันได้นะครับ ตรงนี้พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลดีๆนะครับ มาแลกเปลี่ยนสำหรับคนรักไก่แจ้ด้วยกันเนาะ โอเคนะครับ ผ่านไปผ่านมาขอนแก่นใครอยากได้น้องไก่แวะมาหาไก่แจ้ทอมแทมเลยนะครับ พร้อมจะส่งให้เลยนะครับ กับบริษัทส่งไก่เดชานะครับ ส่งให้เพื่อนๆได้แน่นอนเลยนะจ๊ะ เราจะไปดูน้องไก่ต่อแล้วนะครับ แล้วก็น้องไก่น้องห่านอาบน้ำอยู่ด้านนู้นด้านในนะครับ มันมีน้องไก่อีกเพียบเลยนะครับ ที่จะไว้รอเพื่อนๆนะครับ ถึงแม้ คือมันอาจจะไม่โดนใจทุกคนนะ หมายถึงว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าไก่ผมนี่เยอะ เป็นฟาร์มใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น ผมก็เลี้ยงในบ้านนะครับ ผมนี่แหละแคบๆเลี้ยงเพราะความรักนะครับ ไก่ก็